ลงนี่หมายความว่า
อันนี้คือขาขึ้นมาครับ
ขาขึ้น
ขาขึ้นมา
ขาขึ้น
ทางลงกับทางขึ้น
เวลาเราลงเนี่ยเราจะลงไปที่
หมายถึงว่าจุดโรยตัวอยู่ทางนี้
ใช่ครับ แล้วก็พอโรยตัวเสร็จแล้วเราก็จะเดินย้อนกลับขึ้นมาที่แอ่งน้ำ
โรยตัวเสร็จก็เดินกลับ
ตรงเป็นมันจะเป็นวังน้ำซึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนหาปลาเนี่ยเขาจะเอา อุปกรณ์ชนิดหนึ่งเข้ามาดักปลาเขาเรียกว่าตุ้ม
อืม
อ๋อวางตุ้ม
แล้วมีปลาเยอะ เขาก็จะเอาตุ้มมาวาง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 เยอะมาก
อืม
ก็เลยเรียกว่าวังตุ้ม
อืม
ตอนนี้มีเห็นไหมตุ้ม
ไม่ค่อยมีแล้วครับ
ที่เรียกว่าวางตุ้มก็คือ
ต้มมันเป็นยังไง รู้ป่ะ
มันทำไมชื่ออุปกรณ์หาปลา
ตุ้มมันเป็นยังไง
ตุ้มดักปลาตุ้มดักปลาเขาจะใช้อ่าไม้ไผ่พี่
อืม
ไม้ไผ่เหลาเป็นซี่เล็กๆแล้วก็มามาทำเป็นอ่าประกอบกันเป็นให้เป็นเป็นคล้ายๆอ่า
รอบ
คล้ายๆรอบแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการยืน
ทรงตั้งคือ
นะ
อืม
รอบทรงตั้ง
ทรงตั้งอ่าทรงตั้งแล้วก็จะ
อ๋อแล้วโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำช่วง
ส่วนหนึ่ง
เออ
ช่วงหนึ่งนะประมาณอ่า
ปลาหายใจ
อืม
ประมาณส่วนหนึ่ง ก็
เหมือนเห็นอยู่เคยเห็น
ลากเข้า
แล้วเวลาใส่ก็ใส่เยอะเลยใช่ไหม
แต่ก็จะวางเป็นจุดๆก็จะมีเหยื่อเข้าอยู่เหยื่อใส่เหยื่อ
อ่าวาง อืม
ใส่เหยื่อด้วย
เข้าไปด้วยปลา
วังตุ้ม